จับสังเกตจองกุก BTS งานนี้ผมยาว comeback หรือเปล่า ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาค่ะหนุ่ม BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ได้ทำการแสดงโชว์เพลง Black Swan นะคะในรายการ The Tonight Show Starring Jimmy Fallon Follow Tonight ดี ทรี นะคะก็เป็น stage ที่โชว์เพลงนี้ โดย stage แรกที่แสดงก็คือเพลง Idol stage ที่ สอง ที่แสดงก็คือเพลง Home และ stage ที่ สาม ก็คือเพลง Black Swan ซึ่งหนุ่มนั้นก็ได้ทำการสัมภาษณ์แล้วก็พูดคุยในเรื่องต่างๆค่ะ โดยพิธีกรก็คือคุณจิมมี่ฟารอนนั่นเอง เรียกได้ว่า stage ในวันนั้นนะคะก็คือสวยงามยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเป็นอย่างมาก ทั้งฉาก สี เสียงแสงนะคะ รวมถึงตัวของศิลปินเองก็คือหล่อฟาดบาดใจมากค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ทำเอาขึ้นเทรนด์ในประเทศไทยของเราอีกด้วยนะคะ ในตอนนั้นด้วยติด แฮชแท็ก BTS Fallon ดี ทรี ทั้งสีหน้าแล้วก็แววตาแล้วก็การแสดงบนเวทีนะคะ ก็คือหนุ่มๆนั้น perform ดีมาก เวลาที่เราดูแล้วก็คือละสายตาจากใครคนหนึ่งไปไม่ได้เลย คือเสน่ห์นั้นน่ามองทุกๆคนเลยค่ะ และแฮชแท็กที่ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ ในตอนนั้นก็คือแฮชแท็กจองกุกนั่นเอง ที่ทำเอาอาร์มี่ฮือฮากันก็คือจองกุกนั้นได้มัดจุกผมพร้อมกับใส่ชุดซีทรูนะคะ สีดำบางๆ พร้อมกับ inner บนเวที คือจองกุกนะคะเป็น daddy มากค่ะ ซึ่ง daddy นั้นก็ไม่ได้แปลว่าพ่อนะคะ ทุกคนนั้นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจองกุก perform ดีมากนะคะด้วยการที่จองกุกนั้นมัดผมแล้วก็ผมอันฟูๆหยิกๆนะคะ ซึ่งหลายคนนั้นต่างก็คาดการณ์กันว่า ผมยาวของจองกุกจะกลับมาอีกหรือเปล่า เราก็มารอดูกันว่าเราจะได้เห็นลุคจองกุกผมยาวอีกหรือไม่ และรอบนี้ก็คือยาวแล้วนะคะ สามารถมัดรวบได้แล้ว หรือยังไงก็ตามนะคะ ตามที่เจ้าตัวนั้นได้บอกในวีไลฟ์ที่ผ่านมา ตัวเองนั้นอยากไว้ผมยาว สาม ระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คือ ผมยาวถึงจมูก ระดับที่ สอง ก็คือ เท่าริมฝีปาก และระดับที่ สาม ก็คือความยาวเท่าระดับคางของตัวเองนั่นเองณตอนนั้นก็คือจองกุ๊กก็ได้ไว้ผมยาวอยู่หลายเดือนเลยนะคะ แล้วก็ได้ตัดออกไปหลังจากที่ตัวเองนั้นได้ไว้ผมยาวได้ประมาณ ห้า เดือนด้วยกัน ซึ่งจองกุ๊กนั้นก็ได้บอกสาเหตุที่ตัดไปค่ะในรายการ Most Requested Live ว่าผมของตัวเองนั้นฟูและเสียมาก มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากในการดูแลเส้นผม แล้วก็เลยได้ตัดสินใจตัดออกไป ที่จองกุ๊กได้ตัดสินใจตัดผมออกนะคะ ก็ทำเอาชาวอาร์มี่ทั่วโลกนั้น ต่างก็พากันแตกตื่นแล้วก็ตกใจมาก ว่าจองกุ๊กนั้นตัดผมทำไม เพราะจองกุ๊กตั้งใจที่จะไว้ผมยาวไว้แน่ๆ แต่ผมของจองกุ๊กก็คือเสียนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องยากในการดูแลรักษานั่นเอง ก่อนหน้านี้ค่ะที่จิมินได้มาอัพทวิตเตอร์พร้อมกับจองกุ๊กมักเน่ซึ่งจองกุ๊กนั้นก็ได้มัดผมครึ่งหัว พร้อมกับผมหยิกๆไว้ข้างหน้าก็คือค่อนข้างที่จะยาว และล่าสุดในวันนี้เลยค่ะ ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบ จองกุ๊กก็ได้มาอัพทวิตเตอร์อย่างเป็นทางการของวง พร้อมกับมาร้องเพลง Savage Love Remix ก็จะได้เห็นว่าผมของจองกุ๊กนั้นเริ่มยาวมากๆแล้ว แล้วจองกุ๊กก็ได้มีการมัดผมครึ่งหัว พร้อมกับปล่อยผมข้างหน้าอันหยิกๆอีกเช่นเคย เรียกได้ว่าโซแดดดีมากเลยค่ะ เราทุกคนก็มารอดูกันว่า ผมยาวของจองกุ๊กมักเน่แห่งวง BTS จะกลับมา comeback อีกหรือไม่ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ